สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีอาหารมากินกันอีกแล้วนะคะเนาะ มาสวัสดี ในวันที่ 5 เอ้ย ที่ 4 ค่ะ มื้อนี้วันที่ 4 เนาะค่ะ หลังจากปีใหม่มาแล้วเนาะค่ะ มีไก่ย่างค่ะ แล้วก็มีผลไม้ อันนี้เฮาลวกถั่วลันเตาหวานกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ ก็มีน้ำแกงชามหนึ่ง กินข้าวเมนูมื้อนี้เนาะค่ะ ก็มาแซ่บๆ นำกันอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ผ่านปีใหม่มาได้สองมื้อสามมื้อ เข้าวันที่ 4 เฮ็ดงานปกติ ใช้ชีวิตแบบปกติเนาะค่ะ คนเฮาเกิดมาก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ แสวงหาโภคทรัพย์ หาอยู่หากิน แต่ละคนอาชีพการงานเนาะค่ะ ดิ้นรนไป สวัสดีค่ะ มาสวัสดีมื้อนี้เนาะค่ะ หลังจากผ่านปีใหม่มา มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 5 แล้วเนาะค่ะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ มาขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะ ที่มาทำช่องยูทูบนำกันเนาะค่ะ ก็สิ่งใดที่ผ่านมาที่เฮาลงคลิปไปที่เว้าบ่ดีแหน่ หรือเว้ามากพูดมาก แล้วก็บ่เข้าหูผู้ใดของแต่ละคน เพิ่นบ่ชอบก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มื้อนี้มาขอโทษขออภัยในการที่ทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่ๆ น้องๆ ค่ะ บ่มีหยังดอกค่ะ มื้อนี้มาสวัสดี มาขอบคุณ แล้วก็มาขอโทษในสิ่งที่ทำไป อันใดที่บ่ถืกอกถืกใจ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เฮาอาจสิพูดมากอยู่ในคลิปนี้ มาสังเกตเบิ่งแล้ว โอ้ เจ้าของพูดมากไปบ่ เฮาก็มาสังเกตเบิ่งเจ้าของ บางทีสิบ่ถืกใจผู้ลางคนเนาะค่ะ ก็ขอโทษเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณหลายๆ ผู้ที่มาติดตามในช่องเล็กๆ ช่องที่บางคนอาจสิมองว่าไร้สาระเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮาก็ธรรมดา คนเฮานานาจิตตังเนาะค่ะ มีทั้งคนชอบ คนบ่ชอบ มื้อนี้มากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้วันที่ 5 ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ ผู้ที่มาติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ มันก็ธรรมดาเนาะค่ะ ชีวิตของคนเฮาเนาะ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะค่ะ ไปไสก็บ่ได้ ช่วงโควิดนี่ไปไสก็บ่ได้เนาะค่ะ ไปถ่ายคลิปสิไปทางใดก็ไปบ่ได้ ออกข้างนอกก็ยังออกบ่ได้ค่ะ ช่วงนี้เพิ่นแบบว่าคล้ายๆ กับแบบว่าทุกคนต้องระวังโตเนาะค่ะ ไปทางใดก็บ่ได้ เวลาสิถ่ายคลิปเอาคลิปหยังมาลงก็บ่ได้ ปีใหม่สิไปหาพี่หาน้องเฮาก็ไปบ่ได้ค่ะ ก็อยู่ตั้งแต่ในบ้านเลยนะคะ กับข้าวกับน้ำก็มีอยู่ มีกินแค่ที่เฮาเก็บไว้ในตู้เนาะค่ะ ก็ใช้ชีวิตลำบากค่ะ เพราะว่าตอนนี้โรคมันระบาดมาหลายเนาะค่ะ คนกรุงเทพฯ ติดขึ้นมาหลายเยอะเลยค่ะ ถ้าแม่นเฮาอยู่ต่างจังหวัด เฮาก็สิใช้ชีวิตสะดวกสบายกว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ไปไสก็ไปบ่ได้ ไปบ้านก็ยังไปบ่ได้ค่ะ สิไปถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮาสิเฮ็ดคลิปออกมาคิดว่าทุกคนก็คือสิมีความลำบากคือกันนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตซุมื้อนี้ลำบากแฮงๆเนาะค่ะ เฮ็ดอีหยังก็ลำบากคอยระมัดระวังเนาะค่ะ ไปข้างนอกก็ต้องคอยระวังปิดจมูก บ่เห็นหน้ากันเนาะค่ะ ไปข้างนอกนะเห็นแต่ลูกตา อยู่บ้านก็สิพอเปิดหน้าเห็นหน้ากันอยู่คันออกไปข้างนอกปุ๊บก็ปิดหน้าเบิดแล้วค่ะบ่มีไผเห็นหน้าไผดอก ก็ได้ยินแต่เสียงเว้า มื้อนี้ก็เลยมาทักทายมาขอบคุณพี่ๆน้องๆแล้วก็มาขอโทษ อันใดที่เฮาลงไปอาจสิบ่ถูกอกถูกใจ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ชอบใจก็เบิ่งเนาะค่ะบ่ชอบใจก็ผ่านเฮาก็บ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ กว่าสิผ่านนี่ก็บ่แม่นใช่เรื่องง่ายคิดว่าหมู่เพิ่นนี่ ทุกๆคนที่มาเฮ็ดนี่ก็มีความลำบากคือกันทุกคนนั่นล่ะค่ะแต่ว่าสิขึ้นอยู่กับความอดทนของเพิ่นบ่ แล้วก็การที่ทำคลิปของเพิ่นอาจสิมีประโยชน์มาก แล้วก็มีคนมาติดตามมาก อย่างเฮาเฮาก็บ่มีหยังพอสิมาลงเนาะค่ะก็มีแค่ชีวิตประจำวันกินอาหารของเฮาแล้วก็มาทักทาย มาสวัสดีพี่ๆน้องๆเท่านี้ล่ะค่ะมาพูดมาคุยกันมาทักทายกันใน YouTube เนาะค่ะ ก็สิ่งใดบ่ดีก็ ขอโทษเด้อค่ะเด้ออันใดสิเว้าไปบ่ถูกบ่ต้องก็ได้ หรือว่าอาจสิไปเว้า อิหยังกระทบกระทั่งกับผู้ลางคนที่เพิ่นบ่ชอบก็ขอโทษอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวสิกินข้าว มาเว้ามาคุยนำกันมื้อละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะบางมื้อก็บ่ได้ลงมาเห็นหน้ากันหรอกค่ะบางมื้อก็ถ่ายแต่คลิปลง มีในอาหารการกินมีในชีวิตประจำวันเนาะค่ะชีวิตประจำวันก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะเด็กน้อยที่ไปอยู่คอนโดก็ยังกลับบ้านบ่ได้ก็โดนกักตัว เพราะว่า เพิ่นให้อยู่ในที่สถานที่คือแบบว่าบ่ให้ไปพลุ่งพล่านเนาะค่ะผู้ใดอยู่หม้องใดก็คืออยู่หม้องหั้น อย่าสะฟ้าวมาพบกันอย่าสะฟ้าวมาปะสังสรรค์กันในปีใหม่ปีนี้ก็ ขาดกันไปหลายคนอยู่พี่ๆน้องๆก็ได้ เพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดช่วงที่ให้ระมัดระวังตัวของแต่ละคนเนาะค่ะ การอยู่การกินเฮาก็คือกันล่ะค่ะให้ระมัดระวังในการอยู่การกิน เพราะว่าบางที่เฮากินของที่มันอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังของแสลงเนาะค่ะเกิดท้องผูกท้องหยังท้องเสียไปก็ไปโรงพยาบาลก็ลำบากเลยค่ะโรงพยาบาลซุมื้อนี้ บ่แม่นว่าไปได้ง่ายๆเพราะว่าหม้องใดเพิ่นก็ คอยระวังคือกัน สงสารหมอสงสารพยาบาลค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดนี่ก็หมู่เฮาก็คนดีๆก็คอยดูแลตัวเอง อย่าสะไปเป็นภาระเพิ่นเพราะว่าถ้าเฮามีพี่มีน้องเป็นหมอพยาบาลเนาะเฮาก็สิเป็นห่วงเพิ่นคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นนี่อยู่ใกล้ชิดคนไข้มีโอกาสที่สิติดมากกว่าเฮา ฉะนั้นเฮาผู้ที่บ่ได้เป็นหมอเป็นพยาบาลเฮาก็ต้องดูแลตัวเอง เพื่อว่าสิบ่ได้ไปเฮ็ดความเดือดร้อนให้แก่เพิ่นเนาะค่ะถึงสิมีเงินก็ช่วยบ่ได้เด้อค่ะโลกนี้ รวยปานใดก็ช่วยบ่ได้ค่ะ คนรวยตายมาหลายคนแล้วค่ะโลกนี้เนาะค่ะเนาะ โลกนี้บ่มีความปราณีต่อไผเด้อค่ะ แล้วก็คนเฮาก็ต้องคอยระวังกันเองเนาะค่ะ คอยรักษาตัวเอง ดูแลตัวเองก็คือดูแลผู้อื่นเพิ่นนำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้านิดๆหน่อยๆก็บ่น้อยหรอกค่ะ ก็หลายนาทีเติบอยู่ ก็อันใดมีประโยชน์เฮาก็เอาไปคิดเอาไปทบทวนเนาะค่ะ คอยพิจารณา เฮาก็เห็นใจเพิ่น เพิ่นเป็นผู้ดูแลรักษาพยาบาลเฮาเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้มีบุญคุณต่อเฮา เป็นหมอที่รักษาเฮาเนาะค่ะ กว่าเพิ่นสิเรียนมาได้ จบมาได้ เพิ่นก็มีความลำบากคือกัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้มามันบ่แม่นง่ายๆเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮามีเงินเฮาไปหาหมอไสก็ได้ ไปหาหมอหม่องใดก็ได้ มันก็แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าโรคนี้มันบ่ปรานีไผเด้อค่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮาว่าสิดูแลตัวเฮาได้ดีส่ำใด ก็คอยระมัดระวังค่ะ เพราะว่าเพื่อสิบ่ให้เพิ่นเดือดร้อนเนาะค่ะ สิบ่ให้เพิ่นลำบาก ก็คือแบบว่าเป็นการรักษาตัวเพิ่น รักษาตัวเฮา ก็จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ สิมากินข้าวต่อเนาะค่ะ ก็นิดๆหน่อยๆค่ะ มื้อนี้ก็มีผลไม้ก็สิกินผลไม้ แล้วก็สิกินกับข้าวกับ มื้อนี้มีไก่ย่าง แล้วก็ลวกผักกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ เว้าติดๆขัดๆ ก็ส่ำนั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ คุยกันมื้อละนิดละหน่อย สิกินข้าวต่อ จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีเด้อค่ะ